สวัสดีครับนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่วันอังคารที่ สาม เดือนมิถุนาคมนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์มุมมองตลาดทองคำและหาแผนเทรดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็แผนเมื่อวานเนาะเมื่อวานผมมามีประมาณ สาม แผนก็คือย่อลงมาแล้ว buy ไม่ได้นะครับ แล้วก็ยึกยักแถวๆนี้นะครับ ตอนแรกว่าน่า sell แต่สุดท้ายก็เอ่อมันติดติดอ่ะ มันขึ้นมาประมาณ หกสิบ แล้วย่อลงมาประมาณพันจุดพันพันประมาณ พันห้าร้อย จุดแล้วบินนะครับ โดยเฉลี่ยเดี๋ยวผมขอลบแผนเมื่อวานออกก่อนเนาะ แต่เมื่อวานผมบอกแล้ว แต่ถ้าไม่ลงและยึกยักและขึ้นนะครับให้ follow buy นะครับ ถ้าใครที่ฟังจบเนี่ยหวังว่าน่าจะได้อยู่นะ โอเค เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผนวันนี้กันดีกว่าเนาะ แต่ถ้าดูเปรียบเทียบเมื่อวานเนี่ย โอ้เอาเรื่องนะครับ เพราะว่าจากราคาเปิดเนี่ยขึ้นไป เก้าพัน จุด เถื่อนเกินนะครับ อืม ก็โอเค แผนเฉลยมาชัดเจนแล้วครับว่ามัน break trend line ไปแล้วนะครับ เป็น uptrend แล้วนะ แล้วตอนนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเรียกได้ว่าตั้งแต่ทำจุดสูงสุดไปนะครับ เมื่อเช้าราคาก็ค่อยๆทยอยลงมานะครับ แล้วแต่ว่าวันนี้ถ้าถามว่าเทรนมันขึ้นอยู่ใช่ตอนนี้อาจจะต้อง sell ก่อนเพื่อ buy นะครับ แต่ว่าวันนี้ถ้าเป็นผมเนี่ยต้องเล่นแผนย่อและ buy นะอ่าต้องย่อและ buy และมีโซนรับด้วยนะครับ ซึ่งโซนผมเนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกับอ่า Fibo แล้วกันครับ เดี๋ยวแผนวันนี้ถ้าจะเล่นนะครับก็คือรอรับ buy ในแถว ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับ น่าจะพอเห็นราคานะ น่าจะพอเห็นราคากันนะครับ มาเดี๋ยวผมให้ราคาเลยนะครับ ง่ายๆเลย buy นะครับแถวนี้อ่า ที พี เอาเอาตามสะดวกนะ <laughs> ที พี เอาตามสะดวกนะครับ เอส แอล ขอ สามสิบหก เนาะ เอส แอล ขอ สามสิบหก นะครับ แต่ผมบอกกันนะ ถ้าหลุดต้อง sell นะครับ หลุดต้อง sell นะ แล้วมารับแถวๆนี้นะ อ่ะ มีสองแผนวันนี้นะครับ ก็คือถ้าใครจะเล่นตอนนี้ sell ลงมาได้นะครับ อืม sell ลงมาได้นะ ใครจะอยาก sell ลงมาเพื่อเก็บ buy ได้นะครับ แม่ง สองพัน จุด เอ้ย ขออภัยนะครับ มัน สองพัน จุดเลยนะ อ่ะ แผนนะครับ ก็คือเดี๋ยวหา buy แถวๆนี้นะครับเอ้ย ขออภัยนะ มัน สามสิบสาม แล้วนะ เอส แอล สามสิบหก นะครับ ได้จนถึงประมาณสัก สามสิบแปด ถึง สามสามสี่หก ที่ เอส แอล กรอบจากจุดแรกที่เข้าได้เนี่ย พันจุด เพราะว่าถ้ากรณีมันขึ้นไปจริงๆ คุ้ม คุ้มมากนะ ผมใช้คำว่าคุ้มมากๆนะครับ ที พี หนึ่ง นะครับ สามสามเจ็ดศูนย์ โอ้โห โคตรคุ้มอ่ะ แค่ ที พี แรกก็ สามพัน จุดอ่ะ นะครับ ที พี สอง เนี่ย เอา ไฮเดิมเลยนะครับ แต่ผมว่ายังไงถ้าขึ้นไปยังไงก็ break high เดิม แต่ผมเอาชัวร์ๆแล้วกันประมาณ สามสามเก้าศูนย์ อ่า ที พี สามนะครับ แต่ถ้า ที พี สี่ เนี่ย ตัวเลขนี้มันชอบขึ้นไปจริงๆนะ แต่ผมให้เป็น step ละกันนะครับ สามสี่หนึ่งศูนย์ อ่า ถ้าย่อลงมา buy นะครับ แต่ถ้ากรณีมันหลุดนะ หลุด เอส แอล ผมลงไปเนี่ยคุณต้อง sell นะครับ แล้วมาเก็บมาเก็บแถวๆนี้นะ อืม ถ้าหลุดคุณต้อง sell นะครับ ถ้าหลุด ถ้าหลุด สามสามสามห้านะครับ โอ้ย follow sell นะ เอส แอล อ่า สี่สาม สามสามสี่สาม นะครับ สี่สองก็พอแล้ว ไม่ต้องเยอะหรอก ที พี เดียวนะครับ สามสามสองศูนย์นะครับ เฮ้ย ผมให้สอง ที พี เลยดีกว่า อ่า โอเคนะครับ แผนต้องประมาณนี้นะ ใครจะเล่นน่ะ ตรงนี้ sell ได้นะครับ sell ได้แล้วรับ รับ buy เนาะ อืม รับ buy ขึ้นไปนะครับ น่าจะพอเห็นภาพนะ ธีมหลักเป็น up trend นะครับ ธีมหลักเป็น up trend เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเล่นย่อ buy แต่ก็มีโซนรับอยู่ แต่ถ้าถามว่าลงมาแถวเนี้ยรับได้ไหมรับได้นะครับ อ่า โอเค แผนวันนี้ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ อย่าไปคิดเยอะนะครับ อืม เล่นตามแผนนะ เล่นตามแผนนะ ย่อและ buy นะครับ ย่อและ buy นะครับ แต่ถ้าย่อมาไม่ถึงแล้วมันรู้สึก firm ขึ้นเนี่ย ง่ายๆ ถ้า ถ้าส่วนตัวผมนะครับ อ่ะ ผมให้เพิ่มอีกแผนหนึ่ง งั้นผมย่อ time frame มาหน่อยนะ ถ้ายืนเหนือตรงนี้ คุณต้อง follow buy นะ กรณีลงมาไม่ถึงนะครับ คุณต้อง buy ขึ้นไปนะครับ อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือกรณีแบบว่าแบบ แบบว่า เอ่อ ลงมาไม่ถึงแนวนี้นะ ลงมาไม่ถึง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับ ถ้าลงมาไม่ถึงคุณต้อง buy นะ อืม แบบ เอ้ย สมมติคุณไม่ชัวร์ ตรงนี้ไม่ชัวร์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าตรงนี้คุณไม่ชัวร์อย่างเงี้ย แล้วไม่ลงมาเนี่ย แล้วขึ้นไปแล้วยืนเหนือเนี่ย สามสามแปดศูนย์ นะ คุณต้อง follow buy ไปนะครับ อืมอืมอ่ะ เดี๋ยวผมให้แผนหนึ่ง มีสามแผนนะครับ มีสามแผน นะครับ มีสามแผนนะ หากยืนเหนือ สามสามแปดศูนย์ นะครับ Follow by ลองดูนะครับ ลองดูนะ น่าจะพอเห็นภาพเหมือนกันนะครับ จากการที่ดูดูที่ผมวิเคราะห์เนี่ย ถ้าไม่ลงมาต่อเพื่อเด้งนะครับ แล้วถ้าเด้งขึ้นไปเลย จุดที่ firm จริงๆ คือยืนเหนือแถวๆนี้นะครับ เนี่ยยืนเหนือแถวๆนี้นะ ถ้ายืนเหนือจริงๆคุณต้องเข้า buy นะครับ แต่ถ้าไม่ยืนเหนือก็ยังคงลงได้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันวันหนึ่งถ้าผมแนะนำนะครับ พยายามหาดูให้ได้ สามสี่ แผนเนาะ เป็นแผนไหนค่อยเล่นนะครับ นักเทรดที่ดีเนี่ยส่วนมากนะเวลาที่เขาไม่เข้าตามแผนเขาไม่เล่นเลยนะ อืม ไม่เข้าตามแผนเขาไม่เล่นเลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมน่าจะทำคลิปที่แบบว่าสำหรับมือใหม่เนาะสำหรับมือใหม่เนี่ยว่า อยากที่จะแบบเทรดทำกำไรตลาดยืนได้เนี่ยต้องมีอะไรบ้างละกันนะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ น่าจะพอเข้าใจแผนในการเทรดของวันวันนี้นะครับ อย่าเพิ่งงงนะนะครับ เพราะว่าผมอธิบายละเอียดอยู่นะครับ ว่าถ้าลงมารับก็ buy เด้งขึ้นไปเลยยืนเหนือตรงนี้ก็ sell แต่ถ้าหลุดตรงนี้ลงมาก็ต้อง sell เพื่อมารับ buy นะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับแผนวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ ก็ถ้าหากชอบและเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมนะครับ ไปกดติดตามพวกผมผ่านช่องทาง Facebook และ TikTok ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ